สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมา อ่า จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษก็คือหวยเวียดนามนะครับ เวียดนามพิเศษนะ ฮานอยพิเศษ ก็จะออกเวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ก็คือประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ ของทุกๆวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันทุกวันเลยนะครับ ท่านใดที่ติดตามก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กดถูกใจ แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งไปนะครับ เพราะว่าการกดติดตามแล้วมันจะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาช่อง vip tammada ลงคลิปไหนคลิปไหนคลิปไหนมันก็จะตรงไปหาท่านทุกคนทุกคนเลยนะครับ ที่กดคำว่าติดตามนะ ก็ประมาณนี้จะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับสมาชิกเก่าก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย แล้วก็กดถูกใจให้กำลังใจช่อง vip ทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน เงินสะพัด ทวีทรัพย์ ทวีโชค ทวีสุขนะครับ มีแต่สิ่งที่ทวีทวีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ขอให้ที่สำคัญก็คือทวีสุขนะ ถ้ามีความสุขก็หมายความว่ามีทุกอย่างครบแล้วนะ อืม มีที่อย่างครบแล้ว บางคนพอมีครบทุกอย่างแล้วก็ หลงระเริงก็มีเหมือนกันนะ อืม ก็ไม่น่าจะพลาดเรื่องเหล่านี้ มัน มัน มันจะเป็นการหาความสุขที่อยู่นอกเขต นอกกรอบนะครับ อย่าไปทำแบบนั้นนะครับ อ่า เราเคยสุขยังไงก็ไม่ว่าจะรวยแค่ไหนถูกรางวัลที่หนึ่งมาหรืออะไรอะไรมาก็ขอให้สุขอยู่ในกรอบ ครอบครัวของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ แนวทางช่อง vip tammada ก็จะมาลงเลขเด่น เก้าศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะครับ ฟันธงที่ศูนย์นะ ลองที่ไปฟันธงที่หนึ่ง ลองศูนย์กันเก้านะครับ ประมาณนี้นะ เราได้เด่นแปด เอ้ย เก้าศูนย์หนึ่ง แล้วเราก็มาหาคู่เจาะนะครับ <coughs> อันนี้ จดไปทุกตัวนะครับ ฟันธงที่หนึ่งก็จัดสายหนึ่งเลยนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง กันไว้นะ อืม ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับ ไปกลับด้วยนะ อืม สำหรับเก้าตัวตัวกันก็เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก นะครับ อืม จัดไปนะ ระวังมันกินตับกันนะ หรือไม่งั้นก็เบิ้ล ฮานอยมันจะกินตับกันแล้วก็เบิ้ลบ่อยๆมากๆเลย ก็ประมาณนี้ ขอขอจดเอาทุกตัวนะครับ ไปเทียบดูนะ ไปเลือกดูอีกทีหนึ่งว่ามันชนกับใครไหม มันตรงกับใครไหม แล้วก็มันชอบไหม ก็จัดไปทุกตัวทุกตัวนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ ออกเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ห้าโมงเย็นนะ อ่า ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ